โอ้ ดูได้ไหมอ่ะ ไม่มีเสียงอีกแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง อาจจะอาจจะอาจจะหรือว่า maybe maybe นะครับไม่ได้ทำนานมากนะน่าจะ หลายอาทิตย์อ่ะ อาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำนะถ้าผมจำไม่ผิดมันก็เป็น subreddit นะครับที่เราไม่รู้ว่าตอนจบคลิปมันจะเป็นยังไงมันไม่เหมือน unexpected นะ unexpected เนี่ยเรา พอจะเดาออกแต่เนี่ยมันเดาไม่ออกนะครับเพราะว่ามันอาจจะนั่นเองโอเคจะเป็นยังไงไป เอ่อ มีคนเต้นอยู่บนรถ เอ่อ ให้ผมเดาไหม ทักษะการเดา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีการ ตกรถ <laughs> ชัวร์ โอ้ยเมาด้วยลักษณะนี้ เอ่อผมดูไม่ออกผู้หญิงผู้ชายน่าจะผู้หญิง อ่ะนั่นแหละ อืมอ่ะยังดีมองหน้ามองหน้าเอาเอา เอา <laughs> โอเค ปากผมแตกอยู่นะครับ <laughs> เจ็บชิบหายเลยผมหัวเราะแรงไม่ได้อ่ะ เอ่อ ไม่มีใครเป็นอะไรนะครับดูจากสีหน้าเธอตะกี้แล้ว ไม่มีเลือดตกไม่มียางออกนะครับ สีหน้าประมาณว่าอู้ พ่อใหญ่นี่เคยยกดัมเบลแล้วก็วิ่งนะครับดูว่าดัมเบล น้ำหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ววิ่งจะเป็นยังไงอันนี้จะเป็นอย่างไงสิ โอเค วิ่งผลัดอ่าปกติ มันก็ไม่ได้สิ โอเคอ่ะได้เว้ย อ่ะเด็กเสิร์ฟ วิ่งผลัดเด็ก <laughs> ลูกบอลบอลลูนบอลลูนบอลลูนเรียกซะลูกบอลเลย อ่าสับปะรด fail สับปะรด fail เอ่อไข่ โอเคไข่รอด อ่า เอา แตงโมพี่เต้โอ้ยคิดถึงพี่เต้เลยแตงโมเนี่ย อ่ะ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ ล้ม โอเค ไม่ล้ม อ่า ผมว่า maybe นี่อาจจะเลวร้ายกว่าวันพุธอีกนะ คำสาประดับวันพุธเลยนะเนี่ย People use a trampoline to save bear อ่าคนนะครับใช้แทมโพลีนเพื่อช่วยหมีที่ตกจากต้นไม้ แต่ว่ามันเป็น maybe นะ เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้เพลงนี้ซะด้วย โอเค ช่วยไหมเนี่ย <laughs> ทักษะการเดานะครับ ผมเปิดพูดออกมากลางคลิปมันช่วยไหมเนี่ย ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่มีไม่เป็นไรนะครับแหมแค่หน้าทิ่มพื้น อืม ฝืนบันไดเลื่อน มัน maybe มันมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือสำเร็จสองไม่สำเร็จ ซึ่งผมคิดว่า อะอย่างที่ทุกคนเดาได้ ทุกคนเดาได้ไหม สำหรับผมผมเดาได้อยู่แล้ว ว่ามันจะเป็น ไม่ใช่ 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 นั่น มันต้องเป็นอย่างที่สองอยู่แล้วนะครับ เป็ดกับลูกเป็ดอย่าให้มีรถเหยียบนะ ดูไม่ได้นะ อุ โอเค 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 มีรถมาจริงๆ แต่ไม่มีรถเหยียบนะครับ และทุกตัวปลอดภัย นี่แหละ maybe อ่า การวิ่งแข่งกันแล้วมันจะ maybe แบบไหน เอาล้ม อ่า โอเค ผมเดาออกละ คืออะไร ผมจะเดาถูกไหม ใช่ ผมเดาถูก <laughs> ไอคนล้มแหละได้ที่หนึ่ง อ่า ดำปิดปีนะครับ ไม่มีอะไรให้เดา แล้วมัน แล้วมันเมบีตรงไหนวะเนี่ย ไปอยู่วันพุธไหม โอ้โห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  เออ เออ ผมให้ดูไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะรอดก็เถอะแต่ ภาพมันหวาดเสียวมาก มอไซค์ไต่ในหน้าผา ผมก็คิดอยู่มันไต่ได้ยังไงวะ มัน maybe มัน maybe ใช่ มัน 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 maybe มัน maybe นี่ครับ มันไม่ใช่ next the peaking level แล้วก็ไม่ใช่ the unexpected กระเบนหรือ stingray ฉลามพยายามจะกินกระเบน ใช่ไหมใช่ใช่สติงเรย์ไหมหรือแมงดาอ๋อสติงเรย์นะครับกระเบน แล้วก็ไม่ได้แดก เดี๋ยว หรือว่าจะได้ ไม่ได้ ไม่ได้แดก โอเค อันนี้คือ maybe เนี่ยเราต้องลุ้นว่ามันจะได้แดกหรือไม่ได้แดก โดรนเหรอ จะยิงโดรน ไม่มีเสียงนะครับ โอเค เขายิงโดรนโดนด้วย เอ๊ะเออชื่อคลิปมาอีกแล้ว โอ้ดูได้ไหมอ่ะ ไม่มีเสียงอีกแล้ว อ๋อแบบนี้เจ็บนะครับแบบนี้แบบนี้เจ็บ ทั้งเจ็บทั้งจุกเอ่อไม่ชินกับความสูงอ่ะ เป็นแบบนี้แหละ ถ้าพุ่งเหลานะครับไม่ชินกับความสูงอ่ะอ๋ออ๋อพอมีเสียงแล้วก็เสียงดังดังอืมผมไม่เก็ตยังไงก่อน ผมไม่เก็ตอ๋อเริ่มเก็ตละ เขาต้องหาถุงดำมามาใส่หรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่าผมคิดไปเองวะ บางทีมีมอะไรมันก็ลึกล้ำจนคิดไม่ออกแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอีกสักอัน โอ้โห โอ้ย เสียดายอ๋อโอเค ผมเสียดายอ่ะ เพราะว่าตอนแรกผมอย่างสวยเลยอ่ะแล้วอ๋อแล้วสารเหมือน อย่าว่างั้นว่างี้นะ เหมือนเหมือนกระติบข้าวบ้านผมอ่ะ แล้วเอาเอาอ๋อ จะทำเป็นหมวกเออ เอ่อ ผมนึกถึงอีกรายการหนึ่งนะ ดี ไอ วาย ผมรู้แล้วว่าทำไมผมไม่ค่อยทำมี maybe นะเงี้ย เพราะมันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นอีกสักอันไม่มีอยู่จริง กาวใช่ไหม โอ้อันนี้มันโกงชัดๆ ถ้าใครเรียนช่างหรือเรียนวิศวะมานะครับจะรู้ว่า ไอ้นี่มันโกงแล้วเพราะฉะนั้น ผมว่าพอเถอะ จะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยตัดออกไม่รู้จะเหลือกี่นาที <laughs> ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ อย่างที่เห็นแหละ ความจริงเมื่อวานนี้มีน้องบอกว่า พี่ maybe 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 อะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยขุดมาทำแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ มาสักเดือนละครั้งสองครั้งก็พอ เพราะเพราะ เพราะมันเป็นแบบนี้